นี่เป็นหลักฐานการโอนเงินค่าเทอมของนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน 1,290 บาทสำหรับค่าเทอมในปี 2568 ครับซึ่งผู้ปกครองเขายืนยันว่าโอนไปแล้วให้กับครูที่ปรึกษาแต่ล่าสุดกลับมีเอกสารสถานะนักเรียนกว่า 40 คนที่ถูกระบุว่าค้างชำระค่าเทอมในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 นะครับผู้ปกครองคนหนึ่งบอกกับทีมข่าวไทย PBS บอกว่าเคยแจ้งเรื่องนี้เนี่ยไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วแต่ไม่มีคำตอบหรือไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาใดๆนะครับสถานการณ์ที่ไม่มีความชัดเจนก็เลยทำให้ผู้ปกครองบางส่วนถึงขั้นทำใบปลิวร้องเรียนครับระบุว่าการบริหารงานของผู้อำนวยการคนนี้ขาดภาวะผู้นำขาดวิสัยทัศน์และโรงเรียนไม่พัฒนาครับผู้ปกครองบอกว่าหลังจากที่โอนเงิน 1,290 บาทไปให้ครูที่ปรึกษาก็คิดว่าชำระเรียบร้อยแล้วแต่พอกลางเทอมเนี่ยกลับพบข้อความแจ้งว่าเด็กมีสถานะค้างจ่ายโดยเฉพาะเด็กบางคนนะครับที่ค้างมาตั้งแต่ชั้นม.1 ทั้งๆที่จ่ายผ่านครูเช่นเดียวกัน หลังจากทราบปัญหาครับผู้ปกครองก็พยายามจะติดต่อครูที่ปรึกษาซึ่งก็ได้รับคำตอบว่ากำลังเคลียร์การเงินอยู่และเมื่อขอใบเสร็จก็ได้รับคำตอบว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ
ขณะที่ครูที่ปรึกษาเองก็ขอโทษผู้ปกครองผ่านไลน์กลุ่มนะคะโดยเป็นการยืนยันว่านักเรียนที่ขึ้นสถานะค้างจ่ายจะจบม.3 เนี่ยไม่มีข้อผูกพันกับทางโรงเรียนแล้วก็จะเร่งรัดดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ
เมื่อถามว่าผู้ปกครองจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับคือบางส่วนเนี่ยยังให้เวลาแล้วก็เลือกที่จะเชื่อใจครูนะครับแต่บางคนเขามองว่าเรื่องนี้มันเข้าข่ายฉ้อโกงไหมถ้าครู ส่วนค่าเทอม2เทอมจำนวน 1,045 บาทนะครับผู้ปกครองหลายคนก็ตัดสินใจที่จะไม่จ่ายเพราะว่ากลัวที่จะเจอปัญหาเดิมๆแบบนี้อีกครับ